บ่แน่เนาะ
ครับ
ค่ะ กินข้าวแลงไปนำกัน เพราะว่าก็มีอีกเนาะค่ะ ที่แม่ครูเว้าให้ฟังจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็คือแม่สมพรเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็โทรมาหาปู่
จากอันนี้นะ
ปู่ให้ผู้ข้าเล่นนำได้บ่ ฮือให้น้ำลายเหียอยู่นี่ว่าซั่น ปู่ว่าห้ามเด็ดขาด อีนางสมพรห้ามเด็ดขาดว่า ห้ามเล่นเด็ดขาดว่าซั่นว่า
จ้ะ
แต่ว่าขุนทึงเล่นได้บ่ว่าซั่น
เดี๋ยว
ปู่ก็เลยว่าขุนทึงยังติดหนี้พ่ออยู่เด้อว่าซั่น
ค่ะ
เอาจังซี่ คันสิเล่นว่าซั่น ขุนทึงสิเล่น มื้ออื่นให้เอาต้นเงินมาถวายพ่อ ให้ใส่รถคันเก่าคือเก่า เพราะว่า 19 บ่ทันเอาใส่ต้นเงินมาอยู่ว่าซั่น
ค่ะ
ฟังเด้อพี่น้องค่ะ มันเป็นปัญหาเนาะ
ครับ
19 แล้วก็เลขรถพ่อขุนทึงก็คือ 558 เด้อค่ะเด้อ หาแม่นอาหารแลงมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
พิจารณาเบิ่งค่ะ พิจารณาเบิ่ง บัดถ้าเพิ่นเว้าว่า เว้ากับแม่สมพรน่ะค่ะ ปู่เว้ากับแม่สมพร สมพรเล่นบ่ได้ติ บ่ได้ ลาวว่าบ่ได้เด็ดขาด ลาวว่า คันผู้อื่นได้ แต่ว่าสมพรห้ามเล่น เพราะสมพรเป็นคนใจใหญ่ <laughs> ค่ะ เอาเล่นพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ อาหารแลงผู้ละเล็กละน้อยไป ของเสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางค่ะ ให้เป็นแนวทางก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกบ่ออกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับ
แล้วก็ติดตามคลิปค่ะ ติดตามคลิปที่เพิ่นลงให้ ณชาพาโชค แล้วก็แตงโมพารวย ยิ้มแล้วรวย เสี่ยเอกพารวยนะคะ กับอีนางกองกอยนั่นล่ะค่ะ ค่ะ ก็ติดตามเบิ่งค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวเพิ่นสิถ่ายทอดสดเนาะ แม่นบ่พ่อใหญ่ยิ้ม
ครับผม
ค่ะ ก็สิได้ยินนำกันเนาะค่ะ สำหรับผู้ติดตามเนาะค่ะ
ครับผม
ติดตามทางช่อง
เอาเงินมาใส่
แล้วก็ติดตามนำกัน แล้วก็จั่งพิจารณาเบิ่งว่าปู่เว้าอีหยัง เพราะว่าโชคคนบ่คือกันเด้ บางหันมาตรงๆ ค่ะ สามตัว 990 แต่ว่ามื้อนี้จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ
ครับ
รอบแรกเนาะค่ะ อันนี้คือรอบที่สองเนาะค่ะ
ผู้รับให้นะครับ อันนี้เพิ่น
ค่ะ
ตั้งจิตอธิษฐานขอปู่ให้เพิ่นได้บัตรเขียวให้หยังนี่แหละครับ เพิ่นก็
เพิ่นก็เลยได้ค่ะ
สำเร็จความสำเร็จ
สาธุ อนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ
ครับผม
ไปนำเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นร่วมบุญมาเนาะค่ะ
แล้วคุณยังไงอยู่นั่นแหละครับ
เพิ่นเว้า เพิ่นขอปู่เพิ่นได้ตามที่ต้องการเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยแต่งขันมา แม่ครูก็สิเอาขึ้นให้ปู่เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
จั่งใดปู่ก็รับรู้เนาะค่ะ ที่เฮาเว้าบนบานศาลกล่าว เฮาเว้าอยู่บ้านปู่ก็ได้ยินเด้อค่ะเด้อ ค่ะ อันนี้คือแม่ครูรับแล้วเด้อค่ะเด้อ เป็นตัวแทนของปู่ค่ะ พร้อมทั้งพวงมาลัยเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็สิเอาขึ้นให้ปู่เด้อค่ะเด้อ รายชื่อรายเสียงมีแล้วค่ะ สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 นิมนต์ปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปู่พุ่ม ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง มื้อนี้ลูกหลานได้นำปัจจุปัจจัยพวงมาหลอกมาลัยร่วมถวายสร้าง บัดนี้อัญเชิญปู่ตาผู้หูแก้งตาไก่ ผู้หูแก้งตาทิพย์เล่นงานให้ลูกให้หลานได้มีอาหารค่ะ อาหารแลงนะปู่เด้อ อย่าปิดอย่าบังนะปู่นิมนต์
เออ มา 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 มาแบบแหกข้อนะ มาแบบ มาข้อก่อนมานะ คุณเด้อ ว่ามันธรรมดาเด้อ อีนังกองกอง
จ้า
วันนี้มามากใหม่เลยไหมชุดน่ะ ชุดปู่ตาโดยเฉพาะเลย ชุดปู่ตาโดยเฉพาะ อ้าว วัยรุ่นเขาบอกชัดๆ เนาะ
โดยเฉพาะ
แต่เนี่ยมาบอกเคลียร์อีก
นี่ครับปู่
เออ ชุดวัยรุ่นเนาะ เออ ชุดปู่ตาน่ะ เห็นไหม ชุดปู่ตาเลย ไม่ใช่ธรรมดานะ ผ้าสรงไหมด้วย
งามเว้ยปู่ชุด
บ่แม่นธรรมดา
รอ รอ
เอ้ คือไปต่างประเทศนะ วันนี้
โอ้
อ๋อ ขึ้นเครื่องทันบ่เนาะ ขึ้นเครื่องทันบ่เนาะ ว่าสิไปเยี่ยมเยียนฝั่งลาวเบิ่งจักหน่อย มันสิจังน้ำหรือสิฮ้อนจังไฟ ว่าแล้วไรผู้นี้ ว่าแล้วไรเรียกเบิ่งรถคันใด จังสิพาไปถึงฝั่งลาวเพื่อนบ้าน ผู้น่ะ โอ้ย มาบ่คล่อง เดี๋ยวพ่อพิจารณาก่อนเด้อ พิจารณาทองก่อน ว่าจะขี่รถคันไหนไป ผ่านสักคันไหมเนี่ย รถปู่ตาผ่านไหมเนาะ ปู่ตา เออ ค่าลำโพงด้วยไปนำบ่ได้ ลำโพงมันสิสะเทือน ไม่ได้ เอารถคันขาวพอไป บ่ได้อีกแล้ว เอารถของอิมนัทช้าขาเลยไปได้ไหมวะ ไม่ได้อีกแล้ว เอารถยิ้มแล้วรวยไปได้ไหมเนาะ ยิ้มแล้วรวย สงสัย สงสัยไปได้วะ ไม่รอดไปไม่รอด
เชิญ
บาทนี่เอาแล้วบอกเสียเอกไปเลยว่าขั้นต่อคือเลย ไม่ได้อีกโอ้มันบ่มีจักขั้น ขั้นเก่าบ่
จ้าขั้นเก่าเลย
ขั้นเก่าบอกเสียเอกไม่ได้อีกแล้ว คือขั้นไหนเนาะไปว่ามันหนักมันค่ะ คือแม่งก็ใช่ไปหามันเร็วมันชัวร์ทว่า คือของอีร่าง อีร่างหลักว่า ไม่ได้อีก มันทำไมถึงไม่ได้ มันไม่ได้ใส่แว่นตา
โอ้
ใส่ปูใส่
ทำพ่อแม่งหรอก
ไม่เห็นหงนะปู่
บ่เห็นหูทองวงบดเลย นะ
ครับผม
บาทหนึ่ง ผมเด้ใช้แว่นเนี่ยตาทืบเราได้บาท ช่องเห็นหอดหูหิ่งพวกนี้ว่ามันธรรมดานะ ขั้นใช้แว่นเราเห็นหมด เห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับผม
ตั้งแต่ฟังไพ่หอดฟังลาวเนาะ ตั้งแต่ประเทศไทย ถึงต่างประเทศใช่ไหม
ครับ
มื้อนี้อาหารการกินข้าวอีพอบ่ใหายว่ามีเงินซื้อปลาทูป่นได้พอว่าทำเอ้ยปลาทูมันก็บ่แพงหรอกก็พากันยากกันช่างแล้ว เขาขายแพงพอปลาทูคู่มื้อนี่มันบ่ได้หรือแต่กี้มันถูกๆแม่นบ่
ครับผม
แม่นจ้ะปู่
นั่งหนักหรอกแต่กี้เข่งละ2 บาท 50แม่นบ่
จ้า
แต่ก่อน2 บาท 50แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว เปลี่ยนใหม่ราคาใหม่แล้วอีพอเอ้ยปลาทูมาแพงคักแพงแม่ แพงอยู่เมืองไทยกับไปคือเมืองลาวน่ะตัวแม่นบ่
ค่ะ
ไปคือเมืองลาวก็ได้ เดี๋ยวจัดให้ มื้อนี้สิไปกับผู้ใดรู้จักบ่ อีนางสมพร
จ้าปู่
อีนางสมพรตัวดี ระวังให้ดี อีนางสมพรถือว่าพ่อบ่บอกนะ มื้อนี้อ่ะ ได้นัดกับอีนางสมพรไว้แล้ว เอารถบักขนเครื่องมา พ่อถือพาไป พ่อจะพาไปเยี่ยมเยียน ประเทศเพื่อนบ้าน ไปคือปลาทูมาแจกลูกแจกหลาน มาคืออึดคืออยากนะคะ มาคือจมดิค่ะ แม่นบ่
ค่ะ
ไปคือทุกคนมันจังคือ เอารถท้าวขุนทึงมา เดี๋ยวโทรหาอีนางสมพรก่อนสิ โทรสิ
จ้าปู่
เออ โทรเดี๋ยวนี้ ว่าจะว่ายังไง ว่าจะว่างไหม ถือว่างพาพ่อไปบ่ ให้ไปกับมาด้วย
ยิ้มเอก
ขั้นไปกับมาด้วยแน่เด้อ อีนางสมพรเอ้ย พ่อสิเอารถขนทึงไปมื้อนี้ เอาจังที่ ว่ามา ใครจะทำอะไรก็ว่า คันได้การจังหน่อย
กับเอฟซีฝากมาทางช่องยิ้มครับ ถวายพวงมาลัยกับปัจจัย
ฝากมาทางช่องยิ้มแล้วรวยใช่ไหม
ครับ
เอามาผู้งาม มาผู้จบผู้งาม
ปัจจัยร่วมสร้างแล้วปู่ครับ เพิ่นโชคเพิ่นหมานนำ
เออ เพิ่นได้มาสักการะบูชาสถานที่นะลูกนะ เอาให้เจริญเจริญนะลูกเด้อ เอาร่วมถางน้ำแล้วพอต้องมาหลอกมาได้
ครับ ปัจจัย
ทั้งปัจจุปัจจัย ปัจจุปัจจัยถวายมาให้อีพ่อตาพ่อเอ้ย อยู่ในจานนี้มีจักใบบ่เนาะ วันที่ 19 มีบ่เนาะ วันที่ 19 เบิ่งใบมือกะบ่มี เบิ่งใบมือกะบ่มี วันที่ 19 มหางาขาชา มันบ่มีดอก 19 อยู่นี่เอาไว้ก่อน บาดนี้แม่นของผู้ใดเนาะ อีนางสมพร เอามาก่อนดอกไม้สักการะบูชาไว้ จงเจริญ
โอ้ ม่วนเด้อปู่เอ้ย
รอ
แม่ครูอายเลย แม่ครูอายเลย
ว่ามันค่ำมาด่าเลย
ครับ ม่วนคัก ม่วนคัก